สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอด Chalada นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน 4 ก็ไปด้านบนเข้าหลัก 10 หวยออก 14537 งวดก่อนอาจารย์เจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับ เข้าจริง แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 9 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 9 ก็มาลุ้นกันครับ 9 จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นชุด 2 ตัวของอาจารย์นะครับ ชุด 2 ตัวงวดก่อนมี 45 ทุกท่าน ก็ไปด้านบนเข้าตรงๆ นะครับ หวยออก 145 แล้วก็มีคู่สลับมาด้วยคู่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ 41 นะครับ 41 สำหรับงวดใหม่นะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 92 93 94 97 98 แล้วก็ 90 นะครับ มีชุดกันเบิ้ลก็คือ 99 ตามนี้ครับ แนวทางสูตรคำนวณสู้สัญจรจังหวัดกำแพงเพชรของแอด Chalada ต่อมาจะเป็นแนวทางปฏิทินขนมไทยนะครับของแอดยัน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ 7 กับ 5 ก็มาทั้งสองนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่ติด 7 ของอาจารย์มี 73 นะครับ ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ ส่วนชุดที่เด่น 5 ของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 45 54 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 1 ธันวาคม 2568 ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 6 กับ 8 นะครับ 2 ตัวก็จะมี 61 62 63 65 81 82 83 แล้วก็ 85 อาจารย์บอกว่าคัดเน้นไปที่ 68 กับ 69 ตามนี้ครับ แนวทางปฏิทินขนมไทยของแอดยัน ต่อมาจะเป็นแนวทางโครงสร้าง 110 หน่วยบนของแอดยืนบุญเลิศ งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 1 หลัก 10 ก็เข้านะครับ มีเลข 4 หลักหน่วยของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 5 หวยออก 14537 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ หลักร้อยของอาจารย์คำนวณได้ 4560 หลัก 10 ได้ 2456 หลักหน่วยได้ 92 345 ทุกท่าน ใครชอบก็ไปจับมัดรวม ต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ โครงสร้าง 110 หน่วยบน ต่อมาจะเป็นข้อมูล 2 ตัวด้านบนของอาจารย์นะครับ เป็นชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มี 45 แล้วก็มี 54 ด้วยนะครับ ก็เข้าตรงๆทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาเลยนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะครับ 2 ตัวด้านบน ต่อมาก็จะเป็นใบเต็มนะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2568 มาต่อกันที่แนวทาง 2 ตัวด้านบนชุดเน้นนะครับ งวดที่ผ่านมาใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์ให้มา 2 ชุด 54 กับ 72 ก็จะมี 54 นะครับ ที่เข้าตัวกลับ หวยออก 145 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มี 98 เข้าตรงๆ อีกชุด 78 ลงไปด้านล่างทุกท่าน สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม อาจารย์ให้ 29 กับ 25 มาทุกท่าน 29 กับ 25 สองตัวด้านบนชุดเน้นครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวทุกท่าน ชุดเน้นงวดที่ผ่านมาใบตรงกลางแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 154 นะครับ ก็มาตัวกลับทุกท่าน หวยออก 145 งวดก่อนหน้านั้น ชุด 3 ตัวของอาจารย์หลุดนะครับ ผิดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ไม่ใช่เลข 8 ทุกท่าน แต่ว่าหลัก 10 กับหลักหน่วยเข้าอยู่นะครับ มี 98 ทางเลข 2 งวดหลังสุดของอาจารย์ตามนั้นนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ให้มา 4 ชุดนะครับ มี 429 529 629 แล้วก็ 029 แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างชุดเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 49 นะครับ คำนวณได้ 49 ต่อมาจะเป็นสูตรหลัก 10 แบบทำมือนะครับ แบบเขียนมือทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์สามารถเก็งด้านล่างได้ด้วยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 4 5 6 7 8 ก็จะมีเลข 4 ที่เข้าหลัก 10 เลข 5 แถมเข้าหลักหน่วย ส่วนเลข 7 นี่ลงไปด้านล่างนะครับ งวดก่อนหน้านั้น มีทั้ง 8 มีทั้ง 9 เลยทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ คำนวณได้ 2 3 4 5 6 ทุกท่านครับ 2 3 4 5 6 แนวทาง 10 บนทำมือของแอดยืนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดให้ด้วยใจ งวดที่ผ่านมามี 54 นะครับ เข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 12 22 32 14 24 34 19 29 39 จับ 6 7 8 ใส่เข้าไปทุกท่าน อีกชุดของอาจารย์งวดก่อนก็มี 54 นะครับ ก็มี 54 สำหรับงวดใหม่มี 12 19 32 แล้วก็ 39 ใบนี้จับ 6 กับ 8 ใส่นะครับ แนวทางของแอดให้ด้วยใจ มาต่อกันที่แนวทางของแอดมังกรเมลัย ใบนี้เป็นแนวทาง 2 ตัวชุดเต็มของอาจารย์นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์ก็ตามที่เห็นทุกท่าน ส่วนชุดเน้น 2 ชุดได้แก่ 58 กับ 68 นะครับ 58 กับ 68 วันที่ 1 เดือน 12 แนวทางสู้สัญจรจังหวัดกำแพงเพชร อีกใบหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้ท้าย 2 ตัว อาจารย์ให้ 58 กับ 85 อีกคู่ 57 กับ 75 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางชุดเดียวของแอดสันทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 97 นะครับ 97 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมด ที่สำคัญอย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสนะครับ ใบนี้ 2 ตัวของอาจารย์ได้ 97 แล้วก็มี 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ 295 209 แล้วก็ 628 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์นะครับ มี 77 70 87 แล้วก็ 80 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัว 3 ตัวของอาจารย์มี 677 670 687 แล้วก็ 680 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ 9 มา 2 คู่ในแถวเดียวกัน งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านบนนะครับ สำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาอยู่ด้านล่าง ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ ใบนี้ดับคู่ตรงบน 10 ชุด งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านอยู่นะครับ ไม่มี 45 มาด้วยกันก็ดับคู่ตรงล่าง 10 ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะครับ ไม่มี 37 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ